ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ผมหลังหวยออกนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร เอ่อสองตัวล่างนะครับสี่ชุดนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตรสองตัวล่างในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ สิบหก มิถุนายน หกห้า นะครับผม นะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับก็คือ ในสูตรนี้นะครับ นี่นะครับผม นะครับเข้าสองเก้านะครับ นี่นะครับผมสองเก้านะครับมาเป็นตัวกลับนะครับสองเก้าเก้าสองนะครับ นะครับผมก็มาดูสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะครับผมในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับในสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักแสนบวกหลักแสนบวกหน่วยบน บวกหน่วยบนนะครับบวกด้วยสี่คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยสองนะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักพันบวกสิบบนบวกสิบล่าง บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยสาม นะครับอันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตรเก่านะครับที่เข้า เป็นตัวกลับนะครับก็คือ สองเก้า นะครับสองตัวล่างนะครับผม นะครับเริ่มจากงวดที่ออกหกห้าแปด หกสี่สองนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือศูนย์เก้า นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราก็ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งก็คือเลขหก บวกหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ หกบวกหกบวกสองบวกสองบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบ นะครับศูนย์บวกสองนะครับก็ได้สอง นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักแสนก็คือเลขหก บวกหลักพันนะครับก็คือเลขแปด บวกสิบบนก็คือเลขสี่ นะครับบวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับหกบวกแปดบวกสี่บวกศูนย์บวกห้า นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบสาม นะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ สามบวกสามนะครับก็ได้หก นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้ศูนย์ สาม ศูนย์ หก สอง สาม นะครับแล้วก็สอง หกนะครับ นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ ศูนย์ หก นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือศูนย์ หก นะครับ เลขศูนย์นะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขหกก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุด นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือศูนย์หก นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราก็ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งก็คือเลขหนึ่ง บวกหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบ นะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับศูนย์บวกสองนะครับก็ได้สอง นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักแสนนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันนะครับก็คือเลขห้า บวกสิบบนนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกห้า นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือสิบสอง นะครับเราก็จะได้เลขสองนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ สองบวกสามนะครับก็ได้ห้า นะครับเราก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง สอง นะครับแล้วก็สอง ห้านะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ ศูนย์ สอง นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือศูนย์ สอง นะครับ เลขศูนย์ก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขสองก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุด นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไป นะครับก็คืองวดที่ออกสาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หกนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือ ศูนย์ สอง นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราก็ใช้หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ สามบวกสามบวกหกบวกหกบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ เราก็จะได้เลขสองนะครับมาในหลักสิบนะครับ สองบวกสองนะครับก็ได้สี่ นะครับผม ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราก็ใช้หลักแสนนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักพันนะครับก็คือเลขเก้า บวกสิบบนนะครับก็คือเลขเก้า บวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับสามบวกเก้าบวกเก้าบวกศูนย์บวกห้า นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ หกบวกสามนะครับก็ได้เก้า นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้สอง หก สอง เก้า สี่ หก นะครับแล้วก็สี่ เก้า สี่ เก้านะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกมิถุนายนหกห้านะครับ สองตัวล่างที่ออกนะครับก็คือ เก้า สอง นะครับ ก็ จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าเป็นตัวกลับนะครับก็คือสองเก้า นะครับผม นะครับก็ถือว่ายังไม่หลุดนะครับผมมาเป็นตัวกลับ นะครับ เลขสองก็เข้าในหลักสิบ นะครับเลขเก้าก็เข้าในหลักหน่วย นะครับผมในสูตรสองตัวล่างสี่ชุด นะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับหวย ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม นะครับเราก็จะไม่ยอมแพ้นะครับเราก็จะสู้ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับว่าจะมาอีกหรือไม่นะครับ นะครับผมรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือสามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือเก้าสอง นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับเราก็ใช้หลักแสนก็คือเลขสามนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม บวกหน่วยบนสองครั้งก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ สามบวกสามบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบสี่นะครับ เราก็จะได้เลขสี่ นะครับมาในหลักสิบนะครับ สี่บวกสองนะครับก็ได้หก นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักแสน นะครับก็คือเลขสาม บวกหลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกสิบบนนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับบวกสิบล่างก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สามบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าบวกห้า นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบแปด นะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ แปดบวกสามนะครับก็ได้สิบเอ็ด นะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้สี่แปด สี่หนึ่ง หกแปด นะครับแล้วก็หกหนึ่งนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับก็คือสี่แปด สี่หนึ่ง หกแปดแล้วก็หกหนึ่ง นะครับผมก็รอลุ้น นะครับ รอผล ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นะครับสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับในสูตรนี้นะครับจะมาอีกหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้า นะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ